ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม JasonMaskChannel วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod Minimap กับ Too many item นั่นเองนะครับ แล้ว mod สองอันนี้มันคืออะไรล่ะ ก็คือ 1 นี่ครับแบบนี้เลยนะ Too many item ก็คือที่ใส่ของนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ในSingle Player กับ Multiplayer Multiplayer นี่ก็ต้อง เปิด OP กันนะครับ หรือแอดมินนั่นเอง นะ แล้วก็อย่างที่2ก็คือ map นั่นเองนะครับ จากที่ขึ้นอยู่ ด้านข้างขวาบนเนี่ยนะครับ เนี่ยที่ผมข้างบนเนี่ยนะครับ กด X ก็จะเห็นแล้วนะครับผม โอเคครับ ใช้วิธีใช้อันนี้ก็คืออธิบายกันนะ Too many item ก็คือ 1 คือนี่ครับถังขยะ คือสามารถแบบสมมติเราเสกของมาเปิดไว้อย่างนี้ ลบได้นะครับ หรือจะไม่เปิดก็ได้ครับเสกมา ไปลากใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เซฟนะครับ ผมไม่แน่ใจผมยังเซฟไม่เป็นนะ ครับ ตรงนี้ก็คือโหมดนะครับ นี่คือ survival ก็คือเอาชีวิตรอดนั่นเอง คือมีรูปหัวใจเวลาเรา โดนแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ create หรือ creative มั้งนะ creative นะ ก็ โหมดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เนี่ยโหมดนี้ก็ทุบบล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือปุ่มฝน เปิดปิดฝน คลิกไปทีหนึ่ง ฝนตก คลิกไปทีหนึ่งฝนหยุดนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ ที่ปรับนะครับ มัน เป็น set time นะครับ ปุ่มนี้คือเช้า อันนี้คือกลางวัน อันนี้ก็คือตอนเย็น แล้วก็นี่ก็คือมืด โอ้ มืดเลยนะครับแล้วนี่ก็คือโหมดนะครับ peaceful ไม่มีซอมบี้ easy normal hard นะครับ อันนี้ก็คือแบบว่า ไงดี เนี่ย โอเคครับ อย่างผมจะ ให้เลือดลดเหลือ 3 นะครับ โอเคครับ อย่างนี้นะครับ เหลือ 3 นะครับ เนี่ย เต็มเลยนะครับ โอ้โห ใส่ของก็คลิกขวาจะได้บล็อกเดียวนะครับ แต่ถ้าเรากดคลิกขวานี่สิ มันจะไปได้ พูดผิดนะ ถ้าคลิกขวาได้บล็อกเดียว ถ้าคลิกซ้าย ได้เลย 64 นะครับผม ถูกไหมนี่ หมดแล้วนะครับ ส่วน minimap ก็กด M นะครับ เป็น คล้ายๆเมนูนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ กด X เป็นแบบนี้นี่เองนะครับผม เวลาเราสร้างบ้านจะได้ไม่หลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกับวิธีการลง ทั้งสอง mod ตัวนี้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคนะครับ แล้วก็กลับกันมาต่อเลยกับวิธีการลง mod Too many item และ Minimap นั่นเองนะครับ ของเวอร์ชัน1.5.2 นะครับผม แรกครับ คือ 1 ให้คุณเข้ามาเว็บนี้ครับ เว็บนี้ก็จะเป็นเว็บของ Too many item นะครับ ก็คือครับ อย่างแรกครับ ให้คุณนะครับกดดาวน์โหลด ของ 1.5.2 นะครับ ใคร 1.5.1 ก็โหลดไปได้นะครับ เพราะวิธีการลงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว Minimap ไปทีละ mod ละกันเนาะ โหลดเลยละกัน ส่วนเว็บนี้ เว็บ Minimap นะครับผม อันนี้ก็มีของ 1.5 อะไร 1.4.7 1.4.6 อะไรอย่างนี้นะ มีทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ครับ แต่ของผม 1.5.2 กดนี้เลยครับผม โอเคครับ อันนี้ผมโหลดไปแล้ว โทษทีครับผม กด skip ไปเลยครับ ครับ กดเริ่มดาวน์โหลดครับ ผมขอไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน โอเคครับ ไว้ตรงนี้นะครับผม ปิด โอเคครับ แล้วกด อ้าว ไม่ใช่ละ อันนี้ครับ กด skip ครับ โอเคครับ รอตรงนี้เสร็จนะครับผม กดไว้หน้าเดสก์ท็อป โอเคครับ จากนั้นครับ ปิด2ตัวนี้ไปเลยนะ แล้วก็ให้คุณนะครับ ไปที่ start แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ app data ที่จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็พิมพ์ไปเลยครับ ว่า เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ dot minecraft แล้วก็เข้าที่แฟ้ม bin หรือ bin เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า dot คำว่า minecraft อยู่นะครับคุณคลิกขวา เปิดด้วย 7-zip หรือ WinRAR นะครับ ผมขอเปิดด้วย WinRAR แล้วกันนะ โอเคครับ ถ้ามี meta inf นะครับ ก็ให้ลบด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ เราลง Too Many กันเลยโอเคครับ เปิดมาครับ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดครับ ลากไปใส่นี้เลย กดโอเคครับ ส่วน Minimap ก็เนี่ยลากใส่ไว้นี้เลย จบครับ ลงเสร็จแล้ว <laughs> รวดเร็วทันใจนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ผม JasonMaskChannel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ